สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็มาพร้อมกับเครื่องกรองน้ำนะคะ ซึ่งใครที่สอบถามกันมามากนะคะว่าอยากดูนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบแบบ อาร์ โอ Alkaline นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดียก็ได้นำมาให้ทุกคนนะคะ ได้รับชมนะคะ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับคุณสมบัติพิเศษนะคะ เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำตัวนี้ด้วยนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Nasaka Maxsure นะคะ ที่สามารถกรองน้ำได้ถึง แปด ขั้นตอนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นระบบอัลคาไลน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นระบบ อาร์ โอ ด้วยที่กรองแบบ reverse osmosis นะคะสำหรับใครที่บอกว่าชอบดื่มเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ เพราะว่าดีต่อสุขภาพนะคะ มีสารพวกช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเกี่ยวกับด้านพวกระบบเผาผลาญนะคะ รวมถึง ช่วยรักษานะคะ การแบบเจ็บข้อนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ หรือว่าโรคข้อเสื่อมต่างๆนะคะ ใครที่บอกว่า ซื้อไม่ไหวแล้วนะคะ ในพวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็คือขายขวดหนึ่งเนี่ยแพงมากนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อแบบเป็นน้ำขวดนะคะ หรือว่าน้ำแพ็คแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีแล้วนะคะทำออกมาเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ สามารถที่จะ ทำให้เรานะคะ มีเครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วก็ได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์นะคะ ได้อย่างจุใจนะคะสำหรับใครในตอนนี้ที่บอกว่าอยากได้เป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์จังเลยนะคะ แต่ว่างบเนี่ยก็กลัวว่าแบบเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะสูงไปหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ ราคาเพียงนะคะ ตอนนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฟังกันไม่ผิดนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าราคานี้เนี่ยก็คือเป็นราคาโปรโมชั่นในตอนนี้นะคะ ที่จัดอยู่นะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามนะคะ เรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้มาพูดคุยได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เดียเคยบอกไปนะคะ ว่าเครื่องกรองน้ำของ Doctor Green เนี่ยมีหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เดียอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มารู้จักนะคะโดยนำมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะถามนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่า อยากจะถามนะคะ เกี่ยวกับสเปคตัวเครื่องนะคะว่าเป็นยังไงนะคะกรองกี่ขั้นตอนมีไส้กรองอะไรบ้างนะคะ ต้องเปลี่ยนไส้กรองแบบยังไงนะคะ หรือว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องสั่งซื้อทางไหนนะคะ หรือว่าเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานไหมนะคะ ใครที่สงสัยเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ผ่านทางไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะแล้วเดียเนี่ยก็จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับมาตรฐานกันก่อนดีกว่านะคะ ใครที่กลัวนะคะ หรือว่ากังวลใจนะคะว่า เครื่องเนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็แถมยังเป็นระบบน้ำด่างอัลคาไลน์ด้วยนะคะมีมาตรฐานรองรับไหมนะคะมีนะคะมาตรฐานรองรับเนี่ยก็มีทั้งมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะคะแล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะสติกเกอร์ทองคำนะคะไม่เพียงเพราะแบบตัวเครื่องเท่านั้นนะคะก็จะมีเป็นตัวไส้กรองด้วยไส้กรองของเราเนี่ยที่เดียบอกไปว่าแปดขั้นตอนเนี่ยก็มีนะคะเป็น มาตรฐานรองรับนะคะทั้งหมดเลยนะคะติดที่ไส้กรองนะคะใครที่เคยสั่งซื้อไปแล้วนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะว่าตอนที่เปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมีมาตรฐานรองรับจริงๆนะคะและมาตรฐานที่เราได้รับเนี่ยก็เป็นมาตรฐานจากทางสหรัฐอเมริกานะคะเป็นมาตรฐานทางตรงนะคะจากทางน้ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของด้านความปลอดภัยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าได้รับมาตรฐานมาแล้วนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้างนะคะใครสามารถที่จะดื่มเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์ได้บ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสามารถที่จะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยเด็กนะคะไปจนถึงแบบวัยผู้สูงอายุนะคะสามารถที่จะดื่มได้เลยนะคะเพราะสรรพคุณของเขาเนี่ยเยอะมากนะคะแถมยังมีค่า โอ อาร์ พี เอช นะคะที่เป็นบวกอีกด้วยนะคะน้ำเนี่ยก็จะมีเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆนะคะมากมายที่อยู่ในน้ำนะคะนอกจากนี้นะคะการติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งไม่ยากด้วยนะคะในกล่องเนี่ยเราก็จะมีคู่มือการใช้งานให้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งบนแบบหอพักนะคะบ้านพักคอนโดนะคะแต่ว่าพื้นที่น้อยนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะตั้งบนพื้นผิวเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแขวนไว้ที่ผนังก็ได้นะคะโดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปแบบเสียเงินซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นแบบข้างนอกมาแล้วนะคะเพราะว่าในกล่องเนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกพักพวกพุกพวกพูนะคะรวมถึงสติกเกอร์นะคะคาบเจาะนะคะสามารถที่จะแบบเอาแขวนนะคะติดผนังได้เองเลยนะคะและส่วนที่เราเห็นด้านล่างตรงนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นถังกักเก็บน้ำนั่นเองนะคะใครที่บอกว่ากลัวแบบช่วงไฟดับใช่ไหมคะแล้วแบบน้ำไม่มีสำรองไว้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับถังเก็บน้ำนะคะขนาดใหญ่นะคะซึ่งถังเก็บน้ำตัวนี้เนี่ยก็บรรจุน้ำนะคะได้ประมาณเกือบสิบลิตรนะคะเป็นถังขนาดใหญ่มากนะคะแล้วตัวไส้กรองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยอย่างที่เดียบอกว่าตัวนี้เนี่ยกรองด้วย reverse osmosis นะคะก็จะมีเป็นพวกไส้กรอง อาร์ โอ membrane นะคะพวก ยู วี นะคะพวก ยู เอฟ พวก sediment filter นะคะแล้วก็ไส้กรองหยาบต่างๆนะคะที่จะ ช่วยในการกรองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะพวกซีสต์ตะกันตะกอนนะคะที่มากับน้ำนะคะอย่างเช่นแบบพวก ยู วี นะคะก็หยุดยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกแบคทีเรียใช่ไหมคะตัว ยู เอฟ เนี่ยก็จะช่วยพวกแบบขจัดกลิ่นสีนะคะที่ไม่ดีนะคะที่มากับน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าต้องการจะนำไป กรองกับพวกน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำบาดาลนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะคะที่สามารถที่จะกรองได้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยก็คือมีเป็นน้ำบาดาลนะหรือว่ามีเป็นเป็นน้ำกร่อยนะก็คือเดียเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะคะที่กรองด้วย Reverse Osmosis นะคะจะดีที่สุดนะคะสำหรับใครที่ต้องการกรองนะคะเป็นน้ำแบบพวกกรองน้ำกร่อยนะคะหรือว่าน้ำบาดาลนะคะน้ำประปาหมู่บ้านนะคะก็กรองได้เหมือนกันนะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าใครที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยทำพวกธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟนะคะอยากที่จะได้เป็นเครื่องกรองน้ำด่างคลายนะคะรวมถึงอยากที่จะได้เป็นพวกตั้งค่า ที ดี เอส ได้ด้วยนะคะตัวนี้เลยนะคะสามารถที่จะตั้งค่าและปรับค่า ที ดี เอส ได้นะคะเราอยากได้น้ำกี่ พี พี เอ็ม นะคะชงกาแฟเนี่ยควรที่จะได้กี่ พี พี เอ็ม ดีนะคะปรับและตั้งค่านะคะได้เลยนะคะหรือว่าทำขนมทำเบเกอรี่นะคะแบบเขาแบบบอกมาเลยนะคะว่าน้ำเปล่าเนี่ยควรที่จะได้เป็นกี่ พี พี เอ็ม นะคะถึงจะทำให้ขนมของเราเนี่ยออกมารสชาติอร่อยนะคะหรือว่า ทำให้อาหารของเราเนี่ยรสชาติดีขึ้นหรือว่ากาแฟของเราเนี่ยรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะสามารถที่จะปรับนะคะแล้วก็ตั้งค่า ที ดี เอส ได้เลยนะคะแล้วก็หน้าจอที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลต่างๆนะคะมันก็ จะมีบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไส้กรองของเราเนี่ยก็คือ มีอายุการใช้งานนะคะเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะคะว่าไส้กรองของเราเนี่ยหมดอายุแล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีเป็นเสียงอลาร์มแจ้งเตือนนะคะมันก็จะมีเป็น เสียงแจ้งเตือนนะคะเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งปีนะคะก็ควรที่จะเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะคะถึงสองครั้งนะคะขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำนะคะในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะแต่หนึ่งปีเนี่ยก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ ใครที่บอกว่าสั่งซื้อไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาสั่งซื้อไส้กรองเนี่ยที่ไหนดีนะคะก็ไม่ต้องไปหาสั่งซื้อที่ไหนแล้วนะคะมาที่ Doctor Green นะคะก็คือจบที่เดียวเลยนะคะแล้วก็เครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไปแบบ สภาพแบบนี้เลยนะคะก็จะมีในกล่องนะคะจะมีโฟมหนากันกระแทกนะคะแล้วก็ไส้กรองเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อแยกแล้วนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยประกอบให้เสร็จสรรพเลยนะคะผู้หญิงอย่างเราเองเนี่ยติดตั้งได้เลยนะคะเพราะว่ามาพร้อมกับปลั๊กนะคะเราก็ทำการแบบ ต่อสายน้ำเข้านะคะตรงข้างๆตรงนี้นะคะแล้วก็นำทิ้งนะคะทำการเสียบปลั๊กนะคะตั้งค่ารีเซ็ตนะคะเป็นตัวเครื่องกรองน้ำนะคะก็สามารถที่จะ ใช้งานได้แล้วนะคะอันนี้เนี่ยติดตั้งไม่ยากจริงๆนะคะผู้หญิงเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะสำหรับใครที่ สนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อเป็นเครื่องกรองน้ำกับทาง Doctor Green นะคะเราเนี่ยมีหลายรุ่นมากไม่ใช่มีแค่เพียงรุ่นน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะรุ่นเค้นเนี่ยก็มีหลายรุ่นนะคะอย่างที่เดียเคยนำมาแนะนำให้นะคะรวมถึงเครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะซึ่งราคาเริ่มต้นของเราเนี่ยก็เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะสามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Shopee นะคะ Lazada หรือว่าใน ไลน์ Shop นะคะ ตอนนี้เราก็มีเป็น โปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะ แถมยังส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดียก็ขอฝากเป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ Nasaka Maxsure ที่สามารถกรองน้ำได้ถึง แปด ขั้นตอนได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ